สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกทุกท่านช่อง Wanapa Danmark นะคะทุกคนวันนี้ก็งานเข้า Wanapa ค่ะเพราะว่า เพื่อนเขาดันมาดูคลิปแล้วเขาก็บอกว่า <laughs> ไปเก็บไอ้ ต้นกระ ใบกระเทียมมาฝากซะหน่อยพี่ก็เลยต้องแวะเข้ามาค่ะทุกคนแล้วก็จะเก็บเอาไปฝากเขาสักกำหนึ่งเนาะเพราะอยู่ใกล้บ้านพี่เพราะว่าพี่ก็วิ่งผ่านบ้านเขา แต่ว่ามันยังไม่ทัน ไอ้ สูงหรอกใกล้ๆบ้านพี่เนาะแต่ก็เขาก็พอจะกินได้เลยโอเคค่ะ หันไปดูกันเลยค่ะพี่จะเด็ดเอาไปให้เขาสักสองกำเนาะเพราะว่าพี่ก็รีบด้วยวันนี้ ไปดูกัน นี่ค่ะทุกคน และพี่ก็จะเด็ดเอา ใบ อย่างนี้ให้เขาเนาะ เพราะพี่ก็ไม่รู้ว่าเขากินยังไงหรอก พี่ก็จะเด็ดอย่างนี้เลยค่ะ เนี่ย แต่มันกำลังจะออกดอกค่ะทุกคนเนี่ยที่พี่บอกน่ะ เขาต้องน่าจะรอตอนที่ออกดอกเนาะ ถ้าออกดอกนี่น่าจะน่ากินกว่า เขาบอกว่าเขาอยากจะเอาไปดองค่ะทุกคน พี่ก็บอกอย่าเอาเยอะเด้อเพราะว่าเดี๋ยว มันเหม็นฉัน เขาบอกว่าเก็บตรงไหนอะ มันอยู่ตรงไหนวะบอกว่าอยู่ใกล้ๆบ้านฉันนั่นแหละเดินออกมาแค่ ออกจากหมู่บ้านก็เข้าป่าก็ ก็ได้แล้ว พี่ก็บอกเขาอย่างนี้เนาะนี่ค่ะทุกคนพี่บอกว่าให้รอเยอะดอกมันก่อนนี่เห็นไหมทุกคน ดอกมันกำลังขึ้นค่ะเดี๋ยวพี่เอาใส่ถุงก่อน ดอกกำลังขึ้นเนาะ ถอนยังไงหรอก มันมันสั้นเกินนะตรงนี้ มันไม่เหมือนที่พี่ไปเมื่อวานนะคะทุกคน เมื่อวานนี้โอ้โห ต้นอย่างงามเลยอะเมื่อวานอะ ก็จะถอนยังไงหรอกให้ไปล้างเอง นี่ค่ะ เอาต้นที่มันสูงๆหน่อยเนาะทุกคนนี่ พี่ก็ไม่ได้เอาอะไรมาขุดพี่ก็ไม่รู้หรอกว่าเขาเด็ดยังไงหรอก เด็ดอย่างนี้เลย มันลึกนะคะทุกคนตรงนี้เพราะว่าเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะเพราะว่ามันอยู่ในทุ่งนาเขาค่ะทุกคนเนี่ยอยู่ในต้นข้าวเขาแล้ว เวลาเขาไถทุกปีทุกปีนะคะทุกคนมันก็จะ มันก็จะฝัง มันก็จะฝังไอ้นี่หัวไปเลยนะคะ แล้วก็เลยทำให้กระเทียมตรงนี้ หัวลึกมากค่ะทุกคน พี่เคย พาเพื่อนมาเมื่อปีที่แล้วเนาะ พี่วิ่งออกกำลังกายเมื่อสมัยปีที่แล้วนะ พี่ก็เลยวิ่งมาพี่ก็เลยว่าเอ๊ะมันต้นอะไรวะ นี่บ่ที่เขาว่าต้นกระเทียม พี่ก็เลยแวะมาดูพอแวะมามันกำลังออกดอกค่ะทุกคน แล้วพี่ก็วิ่งผ่านบ้านเพื่อนไม่ใช่คนนี้นะอีกเพื่อนหนึ่ง เขาก็เลยบอกว่าเฮ้ยเก็บตรงไหนนะพาไปหน่อยคิด อยากกินมาตั้งนานแล้วนู่นเขายังไปเก็บตั้งไกลๆนู่นผัวเขาพาไปพี่ก็เลยว่าอยู่ใกล้ๆตรงนี้เอง พี่เห็นมาตั้งนานแล้ว แต่พี่ไม่รู้ว่ามันกินได้มันกินได้พี่ก็เลยพาเขามาที่นี่ค่ะทุกคน พอมาถึงที่นี่เขาก็เด็ดกินเลยค่ะเด็ดกินตรงนี้เลยค่ะทุกคน ทีนี้พอวันหลังมา เขาก็เลยเอาเสียมมาขุดค่ะทุกคน ไม่ได้เอาเสียมมาขุดหรอกเอาไม้นั่นแหละขุด แต่ว่า มันขุดไม่ได้นะทุกคนเพราะว่ามันลึกมากค่ะ โอ้ยพี่จะเอา เยอะแล้วนี่ งานเข้า ให้เขาไปเลือกเองเนาะทุกคนเนาะ เพราะว่าพี่ พี่เลือกไม่นั่นหรอก พี่ไม่ได้เอามีดมาตัด นี่ค่ะทุกคน เราจะเอากินแค่ไหนนี่เยอะแยะ ยาวเลยนะคะทุกคนยาวไปถึงนู่นเลยนะทะลุป่าเลยนะ โอเคค่ะทุกคนคลิปนี้พี่ก็ขอจบแค่นี้นะคะช่วยฝากช่อง Wanapa Danmark ด้วยนะคะทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะคะทุกคน ขอบคุณมากค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะบาย